และเด็กอายุไม่เยอะมีความรู้น่าจะจบปริญญาตรีอะไรอย่างนั้นนะครับ แต่เขาตอบด้วยความสุขุมอย่าไปใส่อารมณ์ เวลาชี้แจงถ้าเขารุกมาเร็วเราต้องตั้งรับให้ช้า นะครับ เขาด่าโมโหโมโหด่าเป็นฟืนเป็นไฟเราก็นิ่งๆฟังนะ นี่ผู้ใหญ่พูด ฟังนะนี่กำนันพูด ที่เราพูดว่านี่ผู้ใหญ่ไม่ใช่แอคว่ามึงไม่ต้องมาอวดว่าเป็นผู้ใหญ่ ฟังนะ นี่กำนันพูดนะ นั่นคือการแสดงตัว ถูกต้องตามหลักปฏิบัติเราจะไปจับกุมคนร้ายเนี่ย นะครับมันกำลังลักทรัพย์หยุดนี่กำนัน เหมือนกับตำรวจจะเข้าไปทำการจับกุมตัวคนร้ายต้องหยุดนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ถ้ามันโดดต่อยกำนันเลยเนี่ยถือว่าทำร้ายเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติการตาม